มอเตอร์โชว์
MOTORSHOW สองพันยี่สิบสาม
สองพันยี่สิบสา ม ค่ะ วันนี้มาพบกับโฟค่ะ
กอล์ฟครับ
ค่ะ วันนี้เราสองคนอยู่ที่งาน MOTORSHOW สองพันยี่สิบสาม ปี สองพันยี่สิบสาม นะคะพี่ก๊อฟ
ใช่ครับ ก็มาอยู่ที่บูธ Mitsubishi Motor ของเรา
ถูกต้องค่ะ
นะครับ
วันนี้นะคะเราสองคนเนี่ยจะพาทุกคนมาดูกับไฮไลท์
จ้ะ
นะคะ ที่เป็นจุดขายของปีนี้เลยนะพี่ก๊อฟ
อืม
นั่นก็คือนี่เลยค่ะ ข้างหลังของเรา
Mitsubishi XRT Concept
เอ็กซ์ อาร์ที Concept อ่า
ต้องบอกว่าเป็น generation ใหม่ของ
เป็น ถูกต้อง
อันนี้เป็นรถที่เป็นรถคอนเซปต์
ใช่ค่ะ
ยังไม่ใช่แบบ
ยังไม่ได้ที่จะเอามาขายจริง ๆจังๆอ่าเร็วๆนี้นะ
ใช่ ใช่อย่างตัวรถข้างหลังก็คือเหมือนยังมีแบบสติกเกอร์พรางไว้อยู่
อ่า สติกเกอร์พรางอยู่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่คือสีรถนะ
ยังพรางไว้อยู่
อย่าเข้าใจผิดนะคะว่า <laughs> เฮ้ยสีรถหรอไม่ใช่
ใช่
อ่าเป็นสติกเกอร์พรางเอาไว้
ถูก เพราะว่าเรายังไม่มี
ค่ะ
อ่า เขาเรียกว่า ออปชันหรือว่าสเปคอ่ะ
ใช่ให้เราให้เราให้ได้ให้เราได้รับรู้เพราะฉะนั้น
เรายังไม่มี ถูกหรือว่าเครื่องยนต์อะไรเงี้ย เรายังไม่ทราบข้อมูลตัวนี้เนาะ
ใช่ค่ะ ยังยังไม่ถูกเปิดเปิดขายนะจ๊ะเป็นเพียงแค่คอนเซปต์ให้ทุกคนได้ดูเป็นน้ำจิ้มก่อน
ใช่ สำหรับ
อ่า
ลูกค้าที่สนใจกับตัว New Triton แล้วก็แบบ
ค่ะ
เอ้ย มันจะมาเมื่อไหร่อะไรยังไง ก็คืออาจจะอดใจไว้อีกนิดนึง
ใช่ค่ะ แต่คือถามว่าเร็วๆนี้ไหมคงไม่ใช่เดือนสองเดือนนี้ ถ้าใครอยากจะมาชมรถจริงพี่ก๊อฟเข้ามาที่บูธ
มาดู ก็คือหน้าตาประมาณนี้แหละ
อย่างนี้เลย
อ่ะ
มันไม่ไปมากกว่านี้แล้วนะคะ แล้วก็อย่าเอามือบอลไปแกะสติ๊กเกอร์กันนะคะไม่ใช่เนาะเราจะไปดูเขาก็ไม่ได้ โอเคค่ะ หลังจากที่เรานะพี่ก๊อฟไปดูตัวใหม่กันมาแล้วนะอ่าจะว่าคอนอะไรนะ
จ้ะ อ่า
เอ็กซ์ อาร์ ที Concept เราไปดูมาแล้วนะ
อ่า ก็ตัวนั้นอาจจะแบบต้องรอเวลานิดนึงเนาะ
ใช่ค่ะ ต้องรอก่อน คือยังไม่ได้เปิดขายเลย ยังไม่ได้อนุญาตให้สั่งจองใดๆทั้งนั้น
ใช่
เป็นเพียงแค่คอนเซปต์ออกมาก่อน
อ่า เป็นรถคอนเซปต์เนาะก็คือหน้าตาประมาณนี้
ใช่ค่ะ ถูกต้อง อ่าหน้าตาประมาณนี้
อ่าส่วนแผนที่จะทำการตลาดก็คือยังไม่แน่ชัดตอนนี้
ยังไม่แน่ชัดใช่ค่ะอ่า
ใช่ครับ
ยังไม่มีเร็วๆนี้แน่นอน อ่า
ใช่
เดือนนี้พรุ่งนี้มะรืนนี้ยังไม่มี
ถ้าจะใช้รถเดือนนี้ก็ต้องเป็นตัวนี้
เดือนนี้นี่เป็นตัวนี้ค่ะ ตัวนี้ก็คือไททันนะคะ เป็นเป็นรุ่นที่เรายังขายอยู่
ใช่ รุ่นที่ทำการตลาดอยู่ปัจจุบัน
อ่า ใช่แล้วค่ะ
ขายดี หน้าตาดีหล่อดุดันแคมเปญดีสุดๆอ่าแคมเปญดีสุดๆนะครับ
ถูกต้อง ใช่ แคมเปญดีสุดๆถูกต้องค่ะ ใช่แล้ว
เพราะว่าช่วงนี้ก็จะมีโปรแกรมสำหรับตกแต่งพิเศษให้กับลูกค้า
ใช่ ถูก
สำหรับ
มูลค่า สามหมื่น บาทใช่ไหมพี่ก๊อฟอ่า
สามหมื่นบาทอ่า ลูกค้าอยากได้ชุดแต่งซุ้มล้อ
หรืออยากจะใส่อา roll bar กันชนหน้าเหล็กแล้วอะไรเงี้ยเรามีหมดเลย
โรบา กันชน อะไรเงี้ย ได้หมด เราจัดให้ได้นะครับ
อ่า ถูกต้อง ค่ะ ตอนนี้โฟกับพี่ก๊อฟก็มาอยู่กันที่ New Xpander จี ทีอ่า
จี ที ก็เป็นรุ่นรุ่นยอดนิยม
ถูกต้องค่ะ
รุ่นฮอตฮิตของเรา
ใช่แล้วค่ะพี่ก๊อฟ
รุ่นที่ขายดีตลอดทั้งปี
ถูกต้องฆ่าเขาไม่ตายจริงๆสำหรับตัวนี้
อ่า ที่โชว์ในงานก็คือจะมีตัวสเกิร์ตแล้ว
ที่เพิ่มเข้ามาให้
ถูกแล้วก็เปลี่ยนล้อแม็ก
เปลี่ยนล้อแม็กแต่แม็กสวยนะอ่า
เป็นแม็กเลนโซ่แม็กเลนโซ่เลยนะครับเป็นเลนโซ่แท้
ใช่แล้วค่ะเข้ากันได้ดีกับรถที่เป็นสีขาว แล้วก็แม็กที่เป็นสีเทาดำจะบอกว่าตัวที่โชว์ในงานนะพี่ก๊อฟมาให้ครบเลยนะสำหรับคนที่จะซื้อ Xpander จี ที แล้วไม่รู้จะแต่งแบบไหนให้มาดูที่งาน
ใช่
ที่โฟกับพี่ก๊อฟย้ายมานั่งชิวๆแบบนี้ก็ไม่ต้องแปลกใจนะคะ เรามาขายเก้าอี้นั่นเอง ซื้อเก้าอี้วันนี้แถมฟรี Xpander Cross อ้าวไม่ใช่เหรอ
ซื้อ Xpander Cross แถมเก้าอี้ Coleman
แถม อ่านี่ค่ะ
อ่าแล้วก็มีสกรีนตรงนี้ด้วย
อ่าว่า Xpander Cross นี่ ถูกต้อง
ได้ไปเลยสองตัว
ใช่แล้วกับรถหนึ่งคันนะคะ
อ่า
นี่พี่ก๊อฟแล้วเขาก็จะมีแบบว่าที่วางแก้วน้ำ
ครับ
อ่าแล้วก็วางอาหารวางอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
แต่วิธีการใช้อะค่ะ คือเราไม่ได้ใช้อันนี้นะ เราใช้ของเพื่อน เพื่อนก็ใช้ของเรา <laughs> ไม่ใช่เนาะ
เหมาะสำหรับ
ใช่ค่ะ
ลูกค้า
ที่แบบว่าชอบแบบว่ากิจกรรมอ่าเขาเรียกว่าอะไรรักธรรมชาติอ่าใช่ค่ะ
อ่า โอเคเดี๋ยวเราไปดูรถกัน
เดี๋ยวเราไปดูรถกันดีกว่า นั่งนานแล้ว เดี๋ยวเขาไล่
โอเค
ค่ะ
ที่เราไปดูเก้าอี้มาเมื่อกี้
เก้าอี้มาใช่แล้วค่ะ
ก็เดี๋ยวเรามาดูรถไฮไลท์อีก
ใช่ค่ะ
MITSUBISHI ของเรา
ใช่แล้วค่ะ
เป็นรุ่น Xpander
Xpander Cross
ก็จะเป็นแนวแบบ crossover
ใช่แล้วค่ะ
อย่างที่บอกไปก็คือแนวเป็นแบบไปแคมปิ้งอะไรเงี้ย
ถูกต้อง
ได้เลย
อันนี้ก็เป็นอีกสีหนึ่งของ New Xpander Cross นะคะพี่ก๊อฟ
ก็เป็นสีใหม่สีเปิดตัว
สีเปิดตัวสีใหม่ถูกต้อง ใครๆอาจจะมองไม่ออกว่ามันคือสีเขียวยังไง
อ่า
อ่าแต่อยากให้มาดูที่งาน แต่เขามีชื่อภาษาอังกฤษว่าไงนะคะพี่ก๊อฟ
อ่า Green Ball Metallic
อ่า Green Bond Metallic นะอ่าถ้าดูในกล้องอะค่ะ อาจจะดูไม่ออกว่า เออเขียวเหรออ่ะเขียว
เพราะว่าสีเนี้ยลูกค้าจองมาเยอะ
ใช่แล้วค่ะ เพราะว่าเป็นสีเปิดตัวเป็นสีแบบ
เนาะ ใช่ใช่
ยัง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 ไม่เคยเห็นอะเราก็เพิ่งเคยเห็น
เนาะก็เชิญชวนแล้วกันเนาะมาดู
อ่า ถูกต้องมาดูสีจริงกันที่นี่ค่ะ ตอนนี้โฟกับพี่ก๊อฟก็มายืนกันที่ Mitsubishi Pajero
Pajero Sport นะครับ
ค่ะ
Elite Edition นะครับ four wheel drive ทู
Elite Edition อ่า two อย่าได้ดื้อเอาลิ้นออกมา สอนภาษาอังกฤษกันวันนี้ <laughs> อ่ะโอเค
ก็เป็นระบบขับเคลื่อนพิเศษของเรา
ใช่แล้วค่ะ
เนาะ
เป็นระบบขับเคลื่อนที่อยู่ใน Pajero อ่าเป็น รุ่นเฉพาะอ่า
Pajero Sport รุ่นเฉพาะของเรานะครับ
ใช่ค่ะ
แล้วก็สีอันนี้ก็เป็นสีเฉพาะ
สีเฉพาะเป็นสีใหม่
อ่าสีแดงสำหรับลูกค้าที่แบบต้องการความเฮงอ่ะ
อ่า ใช่แล้วค่ะ ความแรงฤทธิ์อะเนาะอ่าขับไปแล้วสะดุดตา
เออแบบ ขับแล้วปังอ่ะ
ใช่ แนะนำสีแดงค่ะ สุดท้ายค่ะ แต่ยังไม่ท้ายสุดนะจ้ะ
ครับ สำหรับลูกค้าเนาะที่สนใจในงาน
ถูกต้องค่ะ
MOTORSHOW
MOTORSHOW
นะครับ ครั้งที่ สิบสี่ เนาะก็เริ่มแล้วตั้งแต่วันนี้
ใช่ค่ะ ถูกต้อง
ถึงวันที่ สอง เมษายนนะครับ
ใช่แล้วค่ะอืม
ก็ บูธมิตซูบิชิเนาะเราเรามาจากเอเบิลมอเตอร์
ยาวๆไปเนาะ ใช่ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
ก็คือจะมีน้องเซลล์ก็คือสามารถมาดูแคมเปญ
ใช่ มามัน
มารับแคมเปญ
มาเจอกับน้องเซลล์ของเราได้ที่นี่
ใช่ ได้ทุกวัน
ได้ทุกวัน เพราะน้องเรามาทุกวันไม่มีวันหยุด
ใช่ เพราะว่าบางทีลูกค้าไปโชว์รูมอาจจะไม่ได้ดูทั้งหมดนะทุกรุ่นนะ
ใช่แล้วค่ะ
แต่เนี้ยมีให้ทุกรุ่น
มีให้ดูทุกรุ่น
อ่า
แล้วที่โชว์รูมไม่มีตัวคอนเซปต์นั้นให้ดูด้วยนะ
ใช่
อ่า ต้องมาที่นี่
มีรถให้ดูทุกรุ่น
ใช่แล้วค่ะ
มีแคมเปญ
พิเศษ
พิเศษ
ที่โชว์รูมก็ยังไม่มีอ่า
ไม่มีใช่
ค่ะ
เรามีแคมเปญพิเศษให้แน่นอน
มาพบกับน้องเซลล์ของเราได้ที่นี่ตั้งแต่เช้ายันมืดเลยนะพี่ก๊อฟ
ใช่ แล้วก็มีรถให้ทดลองขับด้วย
ถูกต้องค่ะ ใครที่อยากมาทดลองขับเราก็มี
อ่า
นะ มีรถให้ให้ทดลองขับเกือบทุกรุ่น
ใช่
อ่าใช่แล้วค่ะ
หรือว่าถ้าลูกค้าแบบไม่มีบัตร อ่า เรามีบัตรเข้างานให้
เข้างานให้แค่โทรมาที่เรา
อ่ะ โทรหาโฟนเลย
ศูนย์ เก้า สอง ห้า สี่ เก้า เจ็ด เก้า หกโทรมาค่ะ
อ่าถ้าสมมติโทรหาโฟนไม่ติด
ก็ไม่ก็ไลน์มาค่ะ
โทรหาพี่
อ๋ออ๋อเหรอ โอ้ลืมลืมลืมห่วงอ่ะห่วงห่วงห่วงถ้าโทรมาถ้าโทรหาพี่ก๊อฟค่ะ
อุ้ยไม่โยนเลยอ่ะ โทรหาเขาก็ได้ครับอ่าเพราะว่าเขาอยู่ทุกวัน
พี่ก๊อฟมาทุกวัน
ใช่ศูนย์เก้าสาม
โฟก็
สี่ห้าหก เก้าศูนย์เก้าเก้า
แต่ถ้าโทรหาพี่ก๊อฟไม่ติด
ก็โทรหาโฟ
ก็โทรหาโฟค่ะ ใช่ มันต้องมีสักคนแล้วนะที่ต้องรับสาย
อ่าเนาะก็คือ
อ่า
อ่าทำเป็นพิเศษเฉพาะงานตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่
ใช่ค่ะถูกต้อง
สองเมษายนนี้เท่านั้น
สองเมษา ยาว ยาวๆกันไปเลยอยู่กันยาวๆถูกต้อง MITSUBISHI เท่านั้นอย่าไปหาระบุอื่นนะคะ
เนาะ แล้วก็อยู่ที่นี่บูธมิตซูบิชิ
เราอยู่ที่นี่ค่ะ
ใช่ครับ แล้วก็เดี๋ยวพบกันในงานนะ เดี๋ยวเจอกันในงาน
เดี๋ยวเจอกันในงาน โอเคสำหรับวันนี้เราสองคน
ครับ สวัสดี
สวัสดีค่ะ